สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ Messenger ในส่วนของ แชทเฮด ไม่แจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันเลยค่ะ เข้ามาที่ Messenger ค่ะ ในส่วนของหน้า Messenger นะคะ ก็ให้เราเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ของเราด้านบนค่ะ ต่อมาให้เลื่อนลงมาค่ะ ในส่วนนี้เราจะเห็นคำว่า แชทเฮด ปิดอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นตัวสีเขียวๆอะค่ะ ก็ให้เรามาเปิด ต่อมาระบบจะให้เราไปที่ go to setting ให้มาเลือกในส่วนตรงคำว่า go to setting ค่ะ ให้เลื่อนลงมาหาแอป Messenger นะคะ ในส่วนนี้ตรงนี้ปิดอยู่ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเปิดค่ะ ต่อมาให้ย้อนออกไปนะคะ เมื่อย้อนออกมาแล้วเราจะเห็นคำว่า แชทเฮด ของเรา เมื่อกี้ปิดอยู่ก็เปิดแล้วใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเปิด แชทเฮด messenger ของเราได้แล้วค่ะ